สวัสดี Z Investor นะครับ ต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิก ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฟังบรีฟสั้นๆ และเอาเวลาไปเทรด วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ก็ข่าวด่วนข่าวร้อนนะครับสำหรับสกุลเงิน Turkish Lira นะครับ ที อาร์ วาย ตุรกีนั่นเองนะ มีการในหัวข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเด้งขึ้นมานิดนึงหลังจากร่วงลงไปอย่างมากนะครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีการไล่ประธานธนาคารกลางผู้ว่าการธนาคารกลางของประเทศออกนะครับ หลังจากดำรงตำแหน่งได้แค่ไม่กี่เดือนก็ไล่ออกเลยนะครับ โดยประธานาธิบดีเอร์โดกันนะครับ ของตุรกีถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีไล่ออกเขาไปขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับจาก แปดเปอร์เซ็นต์ ไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนมันกระโดดเกินไปเนาะก็ตามเนื้อข่าวแจ้งไว้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เขาเรียกว่าเกิดความกังวลสำหรับสกุลเงิน ที อาร์ วาย นะครับตุรกีก็เลยร่วงลงไปเลยนะมันถามว่ามันเด้งมาโดนดอลลาร์ไหมก็นิดนึงนะมันทำให้ดอลลาร์ขึ้นมาได้บ้างนะครับ อ่าแต่ก็ไม่ถึงกับอยู่หัวตารางมากโอเคอันนี้ก็เป็นข่าวด่วนข่าวร้อนสำหรับเช้านี้นะครับทีนี้เราไปดูดัชนีในส่วนของดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ก็ NASDAQ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยปิดแบบ mix ผสมนะครับ NASDAQ บวกมานิดนึงบวกมา ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนดาวโจนส์ก็เป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ด เอส แอนด์ พี อยู่กลางๆนะครับแค่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับลบไปนิดนึงก็แต่ว่าที่เหลือเนี่ยยุโรปก็เป็นแดงนะครับเอเชีย เอเชียนี้เอเชียของบ้านเราวันนี้ละนะครับก็เปิดแบบ mix นะครับบางตัวแดงนะนิเกอิบางตัวบวกเซี่ยงไฮ้ต่างๆนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นตลาดโดยรวมตอนนี้นะครับยังเป็นแบบ mix อยู่นะ ยังไม่มีทิศทางชัดเจนว่าจะไปในทางไหนมากนักนะครับถ้ามาดูฟิวเจอร์ตอนนี้ก็ยังเป็น mix อยู่เช่นเดียวกัน นะครับ ในทุกโซนของฝั่งทั่วโลกเลยนะเอเชียยุโรปอเมริกา สำหรับข่าวในวันนี้เนี่ย ถ้าเป็นตามสำนัก Forex Factory เนี่ยคือพาวเวลจะออกมาพูดนะครับตอนสองทุ่มก็ระมัดระวังไว้นิดนึงละกันแต่ไม่น่ากระทบกราฟมากนักส่วน ทางฝั่ง Investing เนี่ยก็จะมีส่วนของ Existing Home Sale ยอดขายบ้านเดือนกุมภาจะมีการประกาศนะครับตอนสามทุ่ม นะ โอเค Forex Factory ไม่ได้ให้ไว้แต่ว่า Investing ให้ไว้นะครับสามทุ่มกับสองทุ่มนะ ตามนี้ครับ ข่าวนอกตารางอื่นๆ Goldman Sachs บอกว่านะ จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกสี่ trillion นะครับสี่ล้านล้านเหรียญออกมาจากคุณไบเดนนะก็มารอดูกันว่าจะจริงแท้แค่ไหนออกมาเร็วไหมโดยอันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของ Healthcare นะครับไอกองทุนอันใหม่เนี่ย แผนกระตุ้นอันใหม่เนี่ยจะออกมานะครับมุ่งเน้นไปที่ Healthcare การศึกษานะครับเกี่ยวกับเด็กต่างๆ ก็มารอดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ มีเฟดสาขาริชมอนด์นะครับประธานเฟดสาขาริชมอนด์ออกมาพูดว่าไอ้ dot plot เนี่ยที่เราให้ดูกันไปอ่ะว่าโอเคเฟดเขาพอตว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่ยังไงปีไหนนะครับมีเสียงโหวตกันยังไงบ้างนะครับที่เขาพอตกันไว้อ่ะมันไม่ใช่นโยบายของเฟดเออมัน not เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ policy นะจ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อเยอะนะจะสื่อว่าอย่างนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อเยอะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันจะกลับมาแข็งแกร่งในช่วงฤดู Spring and Summer ก็คือฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนนี้นั่นเองนะครับ แอสตราเซเนกานะครับ ไอตัววัคซีนตัวนี้เนี่ย อี ยู จะมีการจำกัดนะครับการส่งออกแอสตราเซเนกาไปที่อังกฤษอันนี้ก็สร้างความตึงเครียดให้ความสัมพันธ์ของ ยู เค อี ยู นะครับคือเขาคงไม่ได้เกลียดกันขนาดนั้นหรอกแต่ว่าด้วยความที่วัคซีนอาจจะไม่พอนะครับมันก็อาจจะทำให้ต้องหยุดส่งไปก่อนแต่มันก็คงจะส่งผลไม่ค่อยดีนักต่อสกุลเงินปอนด์นะถ้าใครเทรดก็ระมัดระวังข่าวนี้ไว้นิดนึง ในส่วนของยิวพันธบัตรสิบปีนะตอนนี้ก็มีการร่วงลงมาแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาขึ้นต่อไม่ได้ นะทำโดจิแท่งเทียนก็มีโอกาสย่อได้พอสมควรนะครับก็มารอดูกันว่าวันนี้จะย่อได้เยอะไหมถ้าย่อได้เยอะก็จะส่งผลกับสกุลต่างๆที่มี ยู เอส ดี อยู่นะครับก็อาจจะทำให้หนุนทองคำบิตคอยน์อะไรก็ว่าไปนะ นะครับ อื่นๆตอนนี้ยังไม่มีนะครับหมดละ ไปส่วน Daily Brief วันนี้ Signal ของเรานะครับทองคำเรามองว่า wait and see ก่อนแต่เดี๋ยวถ้าจะเล่นยังไงเดี๋ยวไปดูกรอบในกราฟเอาส่วน อี เอ อี ยู เนี่ยก็ อี เอ รอ buy นะครับรอย่อแล้ว buy ส่วน อี ยู เนี่ยมันเป็น sideway ถ้าไม่หลุดกรอบก็น่าสนใจที่จะรอ buy ดูกราฟกัน ทองคำนะครับ ทองคำจริงๆถ้าเราตี trend line จะเป็นแบบนี้นะก็คือมันมีขาขึ้นที่ค่อนข้างโอเคอยู่เลยในระยะสั้นเพราะฉะนั้นมุมมองก็คือว่ามันอาจจะมีโอกาสนะครับขึ้นมาทดสอบกรอบบนตรงนี้นะทุกคนมันอาจจะขึ้นวันนี้แหละมาทดสอบกรอบบน แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็เป็นห่วงนะว่าจะโดนตบลงได้ นะครับเพราะว่าในภาพใหญ่มันยังเป็นขาลงเนาะอันนี้ก็เป็นจุดที่วัดใจอยู่เหมือนกันนะครับโซนราคาตรงนี้เพราะฉะนั้นจริงๆมันมีกรอบอยู่บนนะครับกรอบกลางแล้วก็ กรอบล่างตรงนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเนี่ย sideway อยู่ตรงประมาณกรอบกลางบน นะครับก็อยากให้รอดูแล้วกันว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปได้เยอะแค่ไหนซึ่งก็มีโอกาสนะครับแต่ยังไม่ได้เชียร์มากขนาดนั้นนะ โอเคครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทองคำจริงๆเราแนะนำว่ารอดูก่อนดีกว่านะครับถ้าจะเล่นให้เล่นตามกรอบที่เราให้ไว้ดีกว่าครับบนกลางล่างนะครับจะปลอดภัยสุดนะโอเค ต่อมา อี ยู นะครับ อี ยู เนี่ยจริงๆ อี ยู ก็ออกแนว sideway เหมือนกันนะครับ มีกรอบบนกับกรอบล่างแบบนี้นะ คนนี่ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ อี ยู เนี่ยราคาอยู่ ทดสอบช่วงประมาณกรอบล่างอ่ะถ้ามันเป็น sideway ในช่วงนี้จริงๆนะ ถ้ามันไม่หลุดกรอบอ่ะ ก็ถ้าลงมา หนึ่งจุดหนึ่งแปดหก จนถึง หนึ่งจุดหนึ่งแปดสาม ตรงนี้ควรจะได้ขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะน่าสนใจ รอ buy ได้แถวนี้ แต่ถ้าไม่หลุดนะ ย้ำก่อน แต่ถ้าหลุดนี่ต้องตัดขาดทุนทันทีนะครับ เพราะมันหลุด sideway แล้วมันอาจจะลงยาวได้ โอเคนะครับ ส่วน อี เอ อี เอ เนี่ยก็ อี เอ มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าใน time frame day เนี่ย มัน มัน มันเหมือนจะลงแต่มันลงไม่ได้มานานมากแล้วนะครับ แล้วมันก็อารมณ์เหมือนจะมีแรงซื้อเข้ามารออยู่ ดังนั้นเนี่ย อี เอ เนี่ยนะครับ ถ้ายูโรแข็งขึ้นมาสักนิดนึงแล้วบวกกับออสเตรเลียนดอลลาร์อ่อนเนี่ย ก็ยิ่งเสริมให้กราฟคู่นี้เนี่ยมีโอกาสพุ่งขึ้นได้นะครับ เมื่อดูจาก ในตัว อาร์ เอส ไอ หรืออะไรแล้วเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยที่จะลองพิจารณาย่อ buy ที่ หนึ่งจุดห้าสามแปด จนถึง หนึ่งจุดห้าสาม ให้สุดเลยที่ประมาณ สามสิบสาม โซนนี้นะครับ ถ้าย่อมาแล้วไม่หลุดนะ มีแรงซื้อกลับเนี่ยน่าสนใจที่จะ buy นะครับ ปิดตรงไหนเป้าอยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่งจุดห้าสี่เจ็ดแปดแปด เนาะ โอเค แต่ถ้าหลุดกรอบล่าง หนึ่งจุดห้าสองแปดสองแปด ไปเลยนี่ก็ต้องคัดนะครับ โอเค นะครับ Daily Brief สามคู่วันนี้นะครับ ทอง อี เอ และ อี ยู นะครับ มาฝากกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ ทาง ZFX Thailand พิมพ์ว่า ZFX Thailand Facebook YouTube ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี ไปแล้วครับ สวัสดีครับ